ครับสวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เคารพ
แล้วยังไม่อัดเลย
ปุ่มแดงขึ้นยังครับ
ยังเลย
อะไร ก็บันทึกอยู่นี่
เอาไง
ปุ่มแดงนะครับโอเค
มองไม่เห็น
อย่างที่บอกไว้นะครับ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยได้นักมวยแล้วนะครับผู้ที่จะแสดงความสามารถเรื่องการชกมวย
ทำไมไม่ มึงไม่บอกว่า action ผมไม่ผม
นี้ได้นักสนุกเกอร์นะครับ
เออ
ที่อยากจะยึดสนุกเกอร์เป็นอาชีพต่อไปนะครับ
นี่จอนออกทีวีบ่อยเว้ย
ยีนนะยีนอ่างทองนะครับ
ไอ้จ้อนมันเห็นกล้องได้ที่ไหนอะ
ฮะ
โดงอ่างทองครับ
ไอ้จ้อนมันเห็นกล้องได้ที่ไหน
แล้วก็ รักอ่างทอง ทั้งสามคนเนี่ยนะครับจะไป
โด่งว่าไง
ประลองฝีมือกันว่าใครจะเป็นมือวางอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามนะครับหลังจากนั้นนะครับทั้งสามคนนี่จะท้าแข่งในมวกเหล็กนะ ท้านะครับขอเชิญมาล้มแชมป์มากัน นะครับมีเงินรางวัลติดปลายนวมให้ด้วย
นี่
ในวันเสาร์ที่ห้านะครับเสาร์ที่ห้าเดือนเจ็ดปีห้าเจ็ด
ฮะ ร้อย
นะครับ อ่าพอหลังจากสนุกเกอร์ผ่านไปแล้วนี่จะมีอาชีพนักร้องอีกนะครับคืนนี้นะต้องเอาให้เบ็ดเสร็จภายในวันนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวก่อนกลับบ้านผมต้องขออนุญาตไปนั่งมุมนั้นนะขึ้น YouTube ก่อนนะที่ถ่ายวันนี้นะครับ อ่ะโอเคแนะนำตัว สั้นๆนะครับอ่ะขอเชิญ
ก่อน
ผม มือสนุกอ่างทองครับ รักสุริวงศ์ครับ
โอ้โหนะฮะแม่นยำนะ
รักอะไรนะ
แต่ลื้อเวทีไปนานใช่ไหม
ฮะ แต่ยังไง
นะครับอ่าไม่ค่อยได้ไป
สุรวงศ์อะ
แทงไป
แทงกันรู้
นะไปแทงอื่นเอา โด่งว่าไงนี่เสือซุ่มคนนี้อ่ะ
ใช่
โด่งอ่างทองครับครับ มีอะไรจะให้แฟนติดตามบ้างว่า ฝีมือเป็นไง
คนนี้
แม่นหลุมเจ็ดครับ
โอ้โห แม่นหลุมเจ็ดนะอ่านี่
ยีนแชมป์ดาวทิพย์ศิษย์ช้างป่าโมกครับ
โอ้โห อันนี้อายุน้อยที่สุดนะฮะตอนนี้คุณแม่คงดูอยู่นะคุณแม่ก็ต้องเชียร์ลูกนะนะครับทีแรกมองผิดว่ายีนจะสมัครร้องเพลงนะฮะยีนบอกว่า เอาโชว์กึ๋นแบบสนุกดีกว่านะครับเพราะงั้นเราต้องยกโต๊ะสนุกมาที่งานนะครับงานครั้งนี้
แล้วมึงตั้งระดับน้ำอีก
งานนี้งานช้างนะฮะเอาละครับเดี๋ยวจะเจอชีวิตของเขานับจากนี้ไปตั้งแต่เขาไปซ้อมที่เวทีจริงนะครับ
เออ
ติดตามคลิปต่อไปได้นะครับสำหรับนักสนุกเกอร์ ในรายการโชว์กึ๋นเมาดิบและหักดิบครับสวัสดีครับ